ธัญญ่าเมาสามีห่วงลูกสาวมากถึงขั้นยื่นคำขาดให้มีเฟ้นตอนอายุเท่านี้ ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆสำหรับน้องลียาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูลและสามี เป๊กสัญชัยเองตระกูลล่าสุดวันที่ 20 กันยายนธัญญ่าได้ออกมาเผยว่า ลูกสาวชอบเต้นแต่ไม่ชอบให้คนอื่นมาชื่นชอบตัวเองไม่ชอบให้ใครมาสนใจตัวเอง เรื่องเฟ้นเรายังไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามาเรื่องนี้เรายังไม่ห่วงเพราะไม่มีแต่ถ้าเมื่อไหร่เข้ามาเรา สงสารเด็กผู้ชายเขาขี้หวงอะพ่อเป๊กน้องสาวเขากว่าเขาจะเปิดรับได้คือวันแต่งงาน สงสารหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบลูกเลยเรายังคิดไม่ออกถึงตรงนั้นเลย ตอน3 ขวบเด็กผู้ชายนั่งใกล้ลียาไม่ได้เขาจะให้มีเฟ้นตอนอายุ30